ใช่ป่ะ
ใช่
หมอมาแล้ว
สวัสดีครับ
หมอมาคนเดียว
อ้าวไปเลยกดหันก้นใส่เลยเร็ว
โอ้ย
ไม่หนีโอ้ย
ไม่หนีไทเกอร์รออยู่ คุณหมอมาแล้ว
อยู่กันครบเลยเนี่ย สามตัวอยู่ข้างบน
โหเขานอนรอจนแบบว่าเขา
สวัสดีครับ
เริ่มออกไปข้างนอกกันละ
แรกๆผมจะตั้งท่าว่าจะไป
หมอมาฉีดยาแล้วค่ะ
ฉีดข้างบน
เตรียมตัวนะคะ นี่ยังนอนแองแมงอยู่เลย
เอาลูกไทเกอร์มา
วันนี้หมอจ๊อบมาบริการฉีดให้ถึงบ้าน
เห็นบ้านพี่เขามีหลายตัว ก็มาเอง
เอาไปไม่สะดวกฮะเอาไปไม่สะดวกเลยหลายตัวมาขึ้นไปนอน
เอาแล้วแกจับก่อนจับก่อนเลยได้ส่งเขาขึ้นนอน
มาลูกมา
จับหนังคอนะครับหนังคอ นะนิดนึงถ้าเขาดื้อก็ให้สั่นคอนะครับ บอกสั่นคอสั่นคอสั่นคอไม่ใช่หมายถึงว่าสั่นอย่างนี้อย่างนี้นะตึ๊ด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 อย่างนี้
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
สั่นคอเลยสั่นเยอะๆเลยฮะสั่นเยอะๆเลย
หมอไม่มีผู้ช่วยมาเลยอ่ะ <laughs> สั่นเยอะๆเลย อ๋อ
หนึ่งเข็มเดี๋ยวอีกเข็มหนึ่งเข็มหนึ่งเข็มหนึ่ง
อีกเข็มนึงลูกโอ้โหจะหนีแล้วไทเกอร์จะหนี
นะ หนึ่งสองสามสั่นเลยสั่นเลย ไปแล้วครับ
นี่ทีนี้
เสร็จแล้วไทเกอร์เสร็จแล้ว
สตาร์ทให้แล้ว นี่ผมสตาร์ทให้แล้ว
มานี่ลูกมา เย็นๆนะลูกจับอีกตัวมา
เดี๋ยวจี้
ตัวนี้อะไร
ไลออนก่อน
ไลออนก่อนใช่ไหม
ใจเย็น รอหมอได้ตั้งนานยังรอได้เลย
จับนะ
ต้องจับเขาขึ้นสูงหน่อยหรือเปล่าเฮียก็จะได้ไม่ดิ้น ครับครับครับแป๊บเดียวลูก <laughs> มีถีบด้วย แก้วเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะเอาแก้วออกก่อน อ๋อมีสองเข็มด้วย
หนึ่งสองสาม สั่นเลยครับ
จาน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 
โอ้ไม่เป็นไรลูกหายแล้ว
โอเค จบอ่ะ
อีกตัวเดี๋ยวจะ
ไปเป็นแบบมิส้มอ่ะ
มาสับกันส้มหล่นมาลูก
ส้มหล่น
ส้มหล่นมาลูก ส้มหล่นกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูก
หนึ่งสองสาม
เย้เก่งมากเลย
ตัวนี้นิ่งกว่า
ตัวนี้นิ่งกว่า
ตัวอื่นจะดิ้น
ส่วนมาริน
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวแป๊บนึงมาลินแป๊บนึง
นะครับ
เก่งมากเก่งมากลูก
เขาถ่ายวิดีโออยู่
ถึงคิวยังถึงคิวแล้วเหรออ้าวมาแล้ว
มา ผมมา
พอดีหมอมาฉีดวัคซีนฉีดไอ้พิษสุนัขบ้าให้แมวที่ร้าน ยัง พูม่า
ตัว
โอ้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 
นี้ระวังตัวนี้แมว
พูม่าพูม่าใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูกโอ
หนึ่งเข็มนะครับ
้ อ๋อ
อีกเข็มนะ
อีกเข็มนึงนะพูม่านะแป๊บนึงนะลูกนะ
ให้ประสบโชครับหน่อยแล้ว
เอามานี่ก็ได้เดี๋ยวนำรับให้ก็ได้
ครับดึง
ฮัลโหลร้านแก๊สค่ะ
โอเคเก่งมากลูก ไปหนูจะไปใช่ไหมไป หนูจะไปใช่ไหมไป
ปิกนิก คลิปก็ต้องถ่ายงานก็ต้องทำ <laughs> สิงโตเหรอลูกสิงโต
ยกลอยเลยก็ได้ยกลอย
เออ
ยกปุ๊บเลยลอยเลย
เออเออ อย่ายกขาลอยมากเขากลัว ให้แบบว่าขาก็ติดพื้นหน่อยนึง ให้ขาก็ติดพื้นหน่อยเขาจะได้ไม่หวาดระแวง
ฉีดยาหน่อยนะลูกฉีดยาหน่อยฉีดยาหน่อย
สิงโตฉีดยาลูกฉีดยานะครับ
หนึ่งสองสาม
เอ้ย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 
ก็ เข็มหนึ่งเข็มหนึ่งเข็ม
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
หนึ่งเข็มต้องมีอีกหนึ่งเข็ม
ต้องมีอีกหนึ่งเข็มครับ
อ
อือหือื
เดี๋ยว โคนใช่ไหมฮะ
ม
ใช่
ต้องจับตรงหนังคออย่างนี้ฮะจับ วุบเข้าไป
ให้หมอจับแล้วเฮียฉีดดีกว่ามั้ง
ขย้ำขย้ำ ขย้ำใหญ่ๆเลย ขย้ำใหญ่ๆเลยยกลอยเลยฮะยกลอยเลยนิดเดียว
<laughs> ขย้ำใหญ่ๆเลย อีกนิดเดียวนิดเดียว
อ่า
สิงโตสิงโตลูกสิงโตสิงโตคนเก่งลูก
เดี๋ยวผมกด ลงไปเองหนึ่งสองสาม
อ๋อ
สั่นเลยครับ นะครับ
โอ้เก่งมากเก่งมากลูกโอ้สิงโต
อื มคูก้าหนูเป็นผู้หญิงหนูคงเรียบร้อยอ่ะเนาะ
ได้เรื่อง ยังง่ายๆหน่อยนะ
นะฮะจริงหรือเปล่า
คูก้าคงเรียบร้อย เขย่า
น่า
เขย่าเฮียไม่เขย่าเขาไงเฮียเขย่าเดี๋ยวเฮียเขย่าก็
ต้องขยับนิดนึง
โอ้ตกใจเหรอลูกตกใจ ไม่ใช่หนูตกใจคนเดียว <laughs> เขย่าเขย่าโอ้ยนั่นเหรอ
ครับ
เก่งมาก
ผ่านไปแล้วเหรออ๋อ
เข็มหนึ่ง
เข็มหนึ่งลูก
อีกเข็มหนึ่ง
ใจเย็นลูก
คูก้า
ไอ้นี่ยังไม่ได้เลยกาฟิลลองไปตามมาดิ
เหรอ เอาเหรออ๋อคิดว่าฉีดได้ละ แรงๆ เออโอ้โอ้จบแล้วลูกจบละจบละจบละโอ
โอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วโอ้โห้ โอ้โห
อ๋อ กว่าจะจับกาฟิลได้ กาฟิลครับกาฟิลครับใจเย็นนะลูกนะใจเย็นนะ
สั่นหัวนะ
ใจเย็นนะ
หนึ่ง
ใจเย็นนะโอ้
หนึ่งเข็มครับหนึ่งเข
หนึ่งเข็ม็แล้ว
มหนึ่งเข็ม
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นนะครับเจ๊อยู่นี่ลูกเจ๊อยู่นี่ลูก
นิดเดียวนิดเดียว นะครับหนึ่ง
กาฟิลจะกลัวมาก
สองสาม
โอเค
โอ้เก่งมากเก่งมากลูกจบแล้ว
จบ
ไม่ต้องเหนื่อยกันเรื่อง
ปล่อยดิปล่อยเข้าปล่อยเขาได้ละปล่อยเขาได้ละ
โอ้โห
กลัวมาก